จารณา ก็ เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด สองตัวก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ให้รูด บนหนึ่งกับเจ็ด ส่วนสองตัวล่างก็คือ รูดสามกับหนึ่งนะครับ เด่นไปที่สามหนึ่ง สามศูนย์และศูนย์หนึ่งนะครับ ซึ่ง มันก็จะตรงกับหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดอันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณา ใช้เป็นแนวทางเอานะครับ ใครชมวิดีโอวิดีโอนี้จนจบก็ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็สำหรับเลขธูปวันนี้ ก็ตามนี้นะครับแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับจะนำไปลงทุนใน ลาวพัฒนาก่อนหรือว่า จะเอาไป เสี่ยงโชคในรัฐบาลก็ สุดแท้แต่พ่อแม่พี่น้องจะพิจารณานะครับ สำหรับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันตรงกับ หวยรัฐบาลไทยนะครับตรงกับ สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ